ร่างที่หลุดจากแง่หินของแง่ทรายหายแวบลงไปในระหว่างซอกหิน ที่งอกแซมโผล่ขึ้นมาบังของยอดหิน ทำให้ไม่สามารถจะมองเห็นอะไรได้อีก กะระดับจากตำแหน่งที่ตกลงมาโดยวัดเปรียบเทียบกับพื้นเบื้องล่างสูงประมาณสิบห้าเมตร มันเป็นระยะที่พอเพียงสำหรับความพิการหรือดับขันไปในทันที ในกรณีที่หล่นลงมากระทบพื้นในแนวตรง พรานใหญ่ลืมเรื่องอื่นใดในยามนี้หมดสิ้นลงชั่วขณะวางปืนพิงก้อนหินเอาไว้ออกวิ่งสุดแรงเกิดมายังเชิงหน้าผานั้น แล้วก็ปีนป่ายตามรอยแง่สายขึ้นไปอย่างโดยเร็ว เพราะไม่ทราบว่าจะทำอะไรให้ดีไปกว่านี้ได้อีก ปากก็ตะโกนเรียกนามของเจ้าคู่ปรับกึกก้องออกไปอีกสองสามครั้ง ซึ่งก็เงียบเชียบไม่มีเสียงตอบ เขาปีนต่อไปอย่างลนลาน เร่งร้อนใจขึ้นไปยังตำแหน่งที่เห็นแง่ทรายพลัดหลุดร่วงลงไปนั้น จนตัวเองก็แทบจะเสียหลักตกลงมาหลายครั้งใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พร้อมกับคิดสบถสาบานสาปแช่งต่อเหตุการณ์ ดูเอาเถิด เทวดาฟ้าดินเจ้าป่าเจ้าเขาช่างกลั่นแกล้งอะไรเช่นนี้ ท่ามกลางความหวังอันมืดมิด ที่พึงจะแลเห็นช่องทางพอให้มีกำลังใจชื้นขึ้น และก็น่าจะสำเร็จลงได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรเลยชนิดหนึ่งที่เห็นอยู่ทนโทแค่เอื้อม มันก็มาเกิดเหตุแทรกซ้อนเหมือนถูกกลั่นแกล้งขึ้นมาอีก ภาพของแง่ทรายที่พัดหล่นลงไปนั้นแม้จะมองไม่เห็นเพราะซอกหินบัง เขาก็บอกได้ทันทีว่าถ้าไม่ตายก็คางเหลือง ขาแข้งหักอย่างแน่นอน เจ้านั่นอยู่ในระหว่างทำงานเพื่อจะช่วยให้นายหญิงผู้พิการไปชั่วขณะให้หายขึ้นมา แต่แล้วตัวมันเองกลับประสบเคราะห์กรรมเข้าเสียเองเช่นนี้จะยังประโยชน์อันใดขึ้นมาได้ พักใหญ่และพินก็โหนขึ้นมาถึงยอดของหินอันเป็นเหลี่ยมบังภาพของแง่ทราย ขณะซึ่งหล่นหายลงไปนั้น เขาเกาะยึดพยุงกายไว้มั่นโดยกำลังข้อแขนอันสั่นดิก ต้านทานกับแรงดึงดูดของโลกที่พยายามจะเหนี่ยวให้หลุดลงไป แล้วค่อยๆชันศีรษะชะโงกลงไปมอง โดยแน่ใจว่าคงจะได้เห็นร่างของเจ้าคนเคราะห์ร้ายนอนกองพาดอยู่กับเหลี่ยมหินลูกใดลูกหนึ่งในซอกนั้น แล้วก็ต้องพบกับความประหลาดใจอยู่ครามครัน ต่ำจากระดับยอดหินตรงที่เขาเกาะอยู่เป็นช่องว่างแคบๆที่ลึกลงไปราวสี่เมตรมีพื้นเทลาด ทะแยงสลับกันต่ำลงไปเป็นลำดับเหมือนขั้นบันไดวน มองไม่เห็นวี่แววของแง่ทรายเลย ซอกหินอันงอกแซมอยู่ละเกะละกะเบื้องล่างเหล่านั้น ละต่ำลงไปสู่ช่องอันมืดคลึ้มเบื้องล่าง เหมือนจะเป็นช่องเหวแคบๆที่คำนวณไม่ได้ว่าก้นของมันอยู่ตรงตำแหน่งไหน หรือว่าไอ้คนเคราะห์ร้ายมันจะล่วงลงไปกระแทกกับหินที่ขวางรับอยู่แล้วกระดอนกลิ้งสูญหายลงไปเบื้องล่างอันลิบลิ่วนั้นชนิดที่ไม่มีโอกาสจะตามซากพบอีกแล้ว แง่ทราย เขาตะโกนสุดเสียง เรียกลงไปในช่องนั้นอีกครั้ง เสียงของพรานใหญ่สะท้อนกังวานไปทั่วหุบทึบ เงียบสนิท มีแต่เสียงของเขาเองที่ก้องอยู่ไปมา แล้วพินทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ พยายามเพ่งมองไปที่หินชั้นแรกซึ่งสันนิษฐานว่าจะอย่างไรเสีย ร่างกายของแง่ทรายจะต้องหล่นลงมาฟาดกระทบเป็นครั้งแรกกับระดับชะง่อนหินเหนือศีรษะของเขาขึ้นไปเล็กน้อย อันเป็นตำแหน่งที่แง่ทรายเกาะห้อยตัวอยู่ก่อนที่จะพลัดหลุด คะเนดูมันก็ไม่น่าจะสูงมากนักเพราะมีที่รองรับเอาไว้ก่อน แต่ถ้าหล่นลงไปกระทบหินก้อนนั้นแล้วเกิดหมดสติตั้งตัวไม่ได้ปล่อยร่างให้กระดอนกลิ้งหล่นต่อไปอีก ก็น่าจะเกิดอันตรายได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม เขามองไม่เห็นรอยเลือดหรือสัญลักษณ์ใดๆจากหินที่รองรับอยู่ชั้นแรกนั้น สิ่งที่จะทำได้ต่อไปในขณะนี้ก็คือ พยายามไต่ลงไปในช่องนั้น เผื่อบางทีจะไปพบร่างของแง่ทรายติดค้างอยู่ในซอกใดซอกหนึ่งของเหลี่ยมหิน ผลจากระดับสายตาที่ชะโงกมองในแนวตรงขณะนี้ เขาค่อยๆไต่อ้อมยอดหินที่เกาะอยู่ โน้มกายเอาแขนอีกข้างหนึ่งเอื้อมไปยันกับผนังผาใหญ่ไว้ แต่แล้วก่อนที่จะเคลื่อนไหวอย่างใดต่อไปนั้นเอง ก็ก้มลงไปเห็นอะไรชนิดหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ยังตีนผาข้างล่าง มันคลานออกมาในลักษณะสี่ขาจากกลุ่มก้อนหินหมู่ใหญ่ พอออกไปสู่ที่โล่ง ก็ยันกายขึ้นยืนสองขาเดินกระโผลกกระเพลก แล้วก็แหงขึ้นเอามือป้องหน้าดูเขา เฮ้ยแง่ทราย ไอ้คนที่เห็นอยู่หลัดๆว่าพัดร่วงลงมาจากยอดหิน แล้วจู่ๆก็คลานงุ่มง่ามโผล่ออกมาจากเชิงหน้าผาข้างล่าง เอามือกุมปั้นเอว เดินเหมือนคนขาไม่เท่ากัน ส่งสีหน้าเหย่เกขึ้นมาที่เขา ผู้ก้มลงจ้องตะลึงอยู่ในขณะนี้ แล้วโบกมือให้ ความรู้สึกหลายประการทำให้ละพินแทบจะพลัดดิ่งลงมาอีกคนหนึ่ง ดีแต่ว่าสองมือโอบตะครุบแง่หินเอาไว้แน่น เรียบร้อยผู้กอง ผมไม่เป็นอะไรมากนักหรอก แต่ตะโพกคลากเท่านั้น แง่ทรายร้องบอกขึ้นไป แล้วแล้วนั่นแกมุดไปโผล่ข้างล่างได้ยังไง พรานใหญ่ตะโกนลั่นถามไป จ้องอีกฝ่ายเขม็งเหมือนจะไม่เชื่อสายตา แง่ทรายทำมือให้ดู มันไหลลงมาตามก้อนหินซอกนั่นแหละ กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่หลายทอด แล้วมันก็หล่นลงมาซึ่งซอกใต้หินระดับพื้น จุกอยู่ตั้งนาน ก็จะคลานโผล่ออกมาได้ ท่าทางเจ้าคนใช้ประจำคณะ หมดเรี่ยวหมดแรงทรุดตัวลงนั่งบนโขดหิน แล้วร้องบอกต่อมา เมื่อเห็นเขาขยับจะไต่ลงมาว่า ผู้กองขึ้นไปถึงบนนั้นก็ดีแล้ว ช่วยขึ้นไปเอาเลียงผาโยนลงมาทีเถอะ ผมไต่ขึ้นไปไม่ไหวแล้ว โคตรเตียมึงเอ้ยเสียรู้จนได้ เขาแผ่เสียงเอ็ดอึงอยู่บนนั้นชูกำปั้นหลา แง่ทรายไม่ตอบโต้หรือพูดอะไรอีกทั้งสิ้น ทำหน้าเหย่เกอยู่เช่นนั้น แล้วก็ก้มลงสำรวจดูแขนขาของตนเองเฉย ละพินสบถด่าขโมงโฉงเฉงเหลียวซ้ายแลขวา ตั้งใจว่าถ้าพบก้อนหินพอจะหยิบฉวยได้ ก็จะขว้างลงไปเข่นกระบาลเจ้าแง่ทรายเสียให้หายเดือดดาลที่แพ้รู้ แต่ก็หาไม่ได้เลยสักก้อนเดียว มีแต่ก้อนหินใหญ่ๆที่เชื่อมติดกับหน้าผาเป็นพืช แต่ละก้อนลื่นไปด้วยตะไคร่ จึงตกบันไดพลอยโจร จำใจต้องออกแรงปีนต่อไป โดยมีแง่ทรายนั่งยิงฟันแหงนหน้ามองอยู่เบื้องล่าง จนกระทั่งนำกายขึ้นไปถึงบริเวณลานขั้นพักอย่างยากเย็น สิ่งแรกที่คลานขึ้นไปหยุดหอบอยู่ก็คือ ซากของหมีใหญ่ตัวนั้นมันนอนฟุบอยู่บนพื้น ห่างจากชายหน้าผาออกไปราวสามวา กลางแสกหน้าระหว่างดวงตาทั้งสอง มีรอยเจาะของกระสุนไรเฟิลของเขาที่ยิงขึ้นมาเมื่อครู่นี้ ทะลุออกท้ายทอยตายสนิท จากพื้นอันขรุขระไปด้วยก้อนหินนั้น ลึกเข้าไปอีกไม่ไกลนัก เป็นเวิงถ้ำตื้นๆตรงตามที่แง่ทรายรายงานเอาไว้ ลูกอายุประมาณสองเดือนของมันทั้งสองตัว ดูเหมือนจะไม่ยอมสนใจกับอะไรทั้งสิ้น นอกจากจะลุมกัดถึงอยู่ที่ซากของสัตว์อะไรชนิดหนึ่ง มีเขาอันโค้งงอนตวัด และขนที่ฟูแผ่หราเหมือนแกะอย่างหิวกระหาย เศษเนื้อและเลือดของสัตว์ชนิดนั้นกระจายไปทั่ว ละพินยันกายลุกขึ้น และวิ่งปราดเข้าไปที่ซากนั้นโดยเร็วพร้อมกับส่งเสียงตะเพิดลั่น ไอ้ลูกหมีร้ายทั้งสองตัวซึ่งมีขนาดเท่าหมาไทยเคืองๆตกใจ อาปากขู่ฟอตามสันดานเดิมของมัน แต่ก็ถอยกรูดไป ทำตัวงอเบียดกันอยู่ริมผนังด้านหนึ่ง มันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นลูกอ่อนเกินไปนัก แต่ก็ยังไม่อาจจะเป็นพิษเป็นภัยใดๆได้ มันจ้องมองดูเขาด้วยความตระหนกและคนหวาดกลัว พรานใหญ่ไม่สนใจอะไรกับมันอีก ก้มลงขวาสองขาหลังของสัตว์ที่แง่ทรายเรียกว่าเลี้ยงผาน้ำแข็ง ลากออกมาจากเพิงถ้ำจนถึงบริเวณชายหน้าผา ชะโงกหน้ามองลงไป เห็นแง่ทรายยังนั่งแหงนมองขึ้นมาอยู่ที่เดิม ก็เหวี่ยงซากขนาดลูกกวางรุ่นๆนั้นลอยละลิ้วลงไปก่อน ตนเองไต่ย้อนกลับลงมา พอหย่อนตัวลงมาถึงพื้น หันควับไปหมายจะเตะไอ้จอมกะล่อนให้สมแรงแค้นที่เสียรู้ ก็ปรากฏว่าเจ้านั่นผละลงเนินไปเสียแล้ว ร่างของมันเดินดุ่มๆโดยอาการปกติเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นทั้งสิ้น บ่ายหน้าลงไปสู่ป่าสนเบื้องล่าง ละพินหมุนซ้ายหมุนขวา ขวาไหลเฟิ้นขึ้นมากำแน่น รำลำว่าจะระเบิดกระสุนตามหลังละไป แต่แล้วก็สู้ข่มโทสะยับยั้งเสียได้ ในที่สุดก็ป้องปากตะโกนด่าแม่มันลงไปอย่างดังที่สุดเท่าที่จะมีเสียงอำนวยให้ได้ แง่ทรายเหลียวหน้ามาโบกมือให้ เฝ้าเลี้ยงผาตัวนั้นเอาไว้ก่อนผู้กอง แง่ทรายจะไปหารากสมุนไพร แล้วมันก็หันกลับเดินดุ่มต่อไปสองหูทวนลม ไม่สะดุ้งสะเทือนต่อเสียงเจริญพรไล่หลัง ทิ้งให้ละพินก่นโคตรเง่าสักราชอยู่คนเดียวกับซากเลียงผาตัวนั้น เขาเดือดดาลหัวเสียจนกระทั่งกลายเป็นความขันโคลงหัวอยู่ไปมา นึกปลงอนิจจังตัวเอง ดูเอาเถอะ ขนาดรู้ตัวล่วงหน้าระวังตัวแจอยู่ทุกขณะ เขาก็ยังไม่วายจะหลงกลเสียท่าไอ้คนเจ้าเล่ห์ หลวมตัวให้มันหลอกเอาจนได้ จะนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ตรงนั้นนานสักเท่าใดไม่ทราบได้ มารู้สึกตัวอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงกู่เรียกโวกเวกแววไกลเข้ามา จึงลุกขึ้นมองสำรวจไปทางต้นเสียง ก็เห็นคนกลุ่มหนึ่งจำนวนสี่คน เดินไต่เนินตรงมายังตำแหน่งที่นั่งพักอยู่ใต้ผานั้น เหมือนจะรู้ที่หมายดีอยู่ก่อนแล้ว ละพินโบกมือตอบ ต่างคนต่างมองเห็นกันได้ถนัดเมื่อไกลเข้ามา จึงเห็นว่าเป็นท่านหัวหน้าคณะชัยยันบุญคำและขยิน ซึ่งไต่ทางขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับตะโกนทักทายล่วงหน้าเข้ามาก่อน พรานใหญ่ออกจะงงเล็กน้อย นายจ้างของเขาทั้งสอง รวมทั้งบุญคำและขยิน ออกตามเขามาอย่างรู้เป้าหมายได้อย่างไร สำหรับการมุ่งมาตามของคนเหล่านี้ ไม่มีอะไรจะต้องสงสัย มันคงเนื่องมาจากที่รอคอยฟังข่าวจากเขา ในระหว่างที่เขามาตามแง่ทราย และคงได้ยินเสียงปืนลั่นขึ้นอีกนัดหนึ่งนั่นเอง จึงทำให้ต้องยกกำลังตามกันมา แต่เหตุใดคนทั้งสี่ จึงบ่ายหน้ามาได้อย่างรวดเร็วและถูกจุดตรงเพ่งเช่นนี้ ทั้งสี่คนเข้ามาถึงอย่างรีบเร่งเขาหน้าของคนเหล่านั้นไม่แสดงความประหลาดใจอะไรมากนักที่เห็นเขาในขณะนี้ ราวกับว่าจะรู้อะไรมาก่อนแล้ว และทันทีที่เหลือบเห็นซากของเลียงผาตัวนั้นต่างก็เข้าไปลายล้อมมุงดู ทีแรกพวกเราตกใจกันแทบแย่ ที่พอคุณผลาดจากพวกเรามาได้ครู่เดียว ก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาอีก ท่านหัวหน้าคณะบอกมายิ้มยิ้ม ผมกับชัยยันทนร้อนใจไม่ไหว ก็เลยชวนบุญคำกับขยินออกตามมาอีกหนึ่ง สวนกับแง่ทรายตรงปากทางขึ้นเนินนี่เอง ถึงได้รู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไร อ๋อ พบกับแง่ทรายมาก่อนแล้วหรือครับ เขาถามอาการงงๆยังเดาอะไรไม่ถูก พบเมื่อตะกี้นี้เอง มันบอกว่าคุณจะให้มันไปหารากไม้บางชนิด เพื่อจะมาเคี้ยวกับน้ำมันของเลียงผาตัวนี้สำหรับให้น้อย เชษฐาบอกด้วยสีหน้าที่แช่มชื่นขึ้น ตาที่มองมายังเขาเป็นประกายยินดี แล้วกล่าวต่อมาว่า ทำไมคุณไม่บอกพวกเราเสียแต่แรกว่าเราพอจะมีทางแก้ไขอาการไขข้ออักเสบของน้อยได้ ปล่อยให้พวกเราเป็นทุกข์หมดหวังอยู่ตั้งนาน พรานใหญ่ขมวดคิ้วนิดหนึ่ง แล้วก็เฉลียวคิดได้ในทันทีนั้น แง่ทรายคงจะบอกอะไรแก่ฝ่ายนายจ้างของเขาทั้งหมดแล้วเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเลียงผา และไอ้คนเจ้าเล่ห์ก็คงจะโยนกลองทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เขาทั้งหมด ถ้าจะพิจารณากันเพียงผิวเผิน ก็เหมือนกับว่ามันจะปัดความดีทั้งหมดในเรื่องนี้ให้มาเป็นความรู้ความสามารถของเขา เพื่อให้ดูศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอีกในสายตาของคณะนายจ้าง แต่ถ้ามองกันให้ลึก ไอ้เปรตนั่น ผลักความรับผิดชอบมาให้เขาโดยตรง ใครจะรู้ว่าไอ้น้ำมันบ้าบอเลียงผาตัวนี้ จะแก้ไขนายหญิงได้จริงหรือไม่ ละพินเกาท้ายทอยกักกลาก ไอ้เจ้านั่นมันบอกอะไรกับคุณชายหรือครับ มันบอกว่าคุณชายให้มันออกหาเลียงผาชนิดนี้ เพื่อจะเอาน้ำมันกับสมุนไพรบางชนิดไปประกอบเป็นตัวยา แล้วก็บอกถึงเรื่องที่มันยิงเลียงผาลงมาติดค้างอยู่บนหน้าผา ขึ้นไปเอาลงมาไม่ได้ เพราะหมีใหญ่มันตะครุบเสียก่อน ต้องรอจนกระทั่งคุณมาถึง มันจึงได้ปีนขึ้นไปเอาลงมาได้ โดยให้คุณคอยดักยิงหมีตัวนั้นเสียก่อน เสร็จแล้วคุณก็ใช้ให้มันไปหาสมุนไพร โดยตัวคุณเองก็รออยู่ที่นี่ มันบอกให้พวกเราตรงมาพบคุณที่นี่ และช่วยกันเอาเลียงผาตัวนี้ไปก่อน ประเดี๋ยวมันจะกลับไปที่พักของเราเอง จอมพรานถอนใจเฮือกเฮือก นึกแล้วไม่ผิด ไอ้มหากะล่อน เขาสบถอยู่ในใจ แล้วก็หัวเราะออกมาเฮือๆแล้วมันบอกคุณชายหรือเปล่าครับ ว่าพอมันยิงเลียงผาตัวนี้หล่นลงมาค้างอยู่บนหน้าผานั่นแล้ว มันก็นั่งกระดิกขารอจนกระทั่งให้ผมมาถึง นอกจากจะให้ผมต้องมายิงหมีตัวนั้นแล้ว ก็ยังหลอกให้ผมไต่ผาขึ้นไปเอาเลียงผาตัวนี้ ลงมาแทนให้แก่มันเสียอีกด้วย เชษฐาชัยยันหน้าตื่นไม่รู้เรื่อง เอ๊ะ อะไรยังไงกัน ผมไม่เข้าใจ ช่างเถอะครับไม่เข้าใจก็แล้วไป ไม่มีอะไรแล้ว เรารีบไปกันเถอะครับ เขาตัดบท แล้วก็หันไปบงการบุญคำกับขยิน ให้ช่วยกันแบกเลียงผาตัวนั้นมุ่งหน้ากลับที่พักโดยเร็ว ไม่เปิดโอกาสให้ทั้งสองซักถามอะไรอีก จริงอย่างคาด พอโผล่กลับมาถึงที่พัก ก็เห็นแง่ทรายในอาการหน้าตาเฉยคอยอยู่ก่อนแล้ว กำลังง่วนอยู่กับรากไม้บางชนิดที่ยังเปื้อนดินทรายอยู่ จัดการเอาลงล้างน้ำในบ่อน้ำร้อนจนสะอาด แล้วก็ลงมือทุบให้แหลกซ้ำด้วยก้อนหิน โดยมีส่างปาคอยเป็นลูกมือช่วยเหลืออยู่ มาเรียซึ่งอยู่โยงคอยเฝ้าดูแลคนเจ็บเดินพล่านกระสับกระส่ายอยู่คนเดียว พอเห็นทั้งหมดมาถึงก็ปราดออกไปรับทันที ดูเหมือนหล่อนพอจะรู้เรื่องอะไรมาเป็นเราๆบ้างแล้วเพราะการมาถึงก่อนหน้าของแง่ทราย จันเสยและเกิดก็ช่วยกันอย่างรีบด่วนในทันทีที่ขยินและบุญคำหามเลียงผาตัวนั้นมาถึง ไพรวัน ทำไมคุณไม่บอกอะไรให้เรารู้ล่วงหน้าเลย ทำเอาตกอกตกใจกันไปหมด ตอนที่ได้ยินเสียงปืนนัดที่สองจากคุณ แม่มสาวพูดโดยเร็ว คุณหญิงเป็นยังไงบ้าง เขาไม่รู้จะตอบอย่างไรถึงจะไม่ให้มากเรื่อง ก็เลยเสถามถึงคนเจ็บ พร้อมกับหันไปมองเห็นดารินวลาลิศยังนอนสงบนิ่งอยู่ ในลักษณะหลับสนิทเหมือนเมื่อตอนที่เขาผละไป ไม่รู้สึกตัวเลยว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างใดอยู่รอบตัวในขณะนี้ ฉันดูเขาอยู่ทุกระยะ ไม่กระดิกตัวเลยแม้แต่นิดเดียว ว่าแต่วิธีของคุณน่ะ พอจะมีทางช่วยให้น้อยหายได้จริงๆหรือ ลองดู การมีความหวังแม้แต่น้อยนิด ก็ยังดีกว่าไม่มีเอาเสียเลย เขาบอกแล้วก็เดินตรงไปที่แง่ทราย หยุดยืนค้ำหัวมองดูเจ้านั่น กำลังทุบรากไม้อยู่สองคนกับสางปา แง่ทรายดูเหมือนจะกลั้นหัวเราะ ค่อยๆเหลือบตาขึ้นศพ บอกมาด้วยเสียงเบากระซิบว่า อย่าเตะแง่ทรายต่อหน้าเจ้านายทั้งหลาย ถ้าผู้กองเป็นคนฉลาด และพินยิ้มแค่นๆฉันแพ้โง่แกคราวนี้น่ะ ไม่เป็นไรหรอกแง่ทราย ขออย่างเดียวให้แกแก้ไขนายหญิงให้หายได้จริงเท่านั้น แต่ถ้าไม่หาย แกจะยิ่งกว่าถูกเตะอีก ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าลับหลังเจ้านายของเรา ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ในเมื่อสูตรยาขนาดนี้มันเป็นสูตรของผู้กอง ไม่ใช่ของผม เจ้านายทั้งหลายเขารู้กันหมดแล้วเช่นนี้ ต่อล้อต่อเถียงกับมันไปก็หาประโยชน์อันใดไม่ นอกจากจะถูกยั่วเล่นเปล่าๆ ละพินทรุดตัวลงตรงหน้าถามขึ้นเป็นงานเป็นการ ตอนนี้นายหญิงยังหลับ ยาของแกจะเสร็จเมื่อไหร่ แล้วเราจะเริ่มลงมือกันได้เมื่อไหร่ ปล่อยให้หลับสบายไปก่อน เราจะเคี่ยวน้ำมันผสมกับรากไม้เสร็จได้ที่ในตอนค่ำ เริ่มให้นายหญิงนวดทาในตอนนั้น แต่ต้องนวดชโลมทั้งตัว แง่ทรายชะงักไปนิดหนึ่ง มองตาเขายิ้มยิ้มอยู่ในที แต่ว่าใครจะเป็นคนชโลมทาให้ทั่วตัวนายหญิง ต้องนวดให้ซึมเข้าผิวหนังทุกส่วน ตลอดทั่วทั้งตัวเลยทีเดียว จะต้องให้ผมบอกพวกเจ้านายทั้งหลายด้วยไหมว่า ถ้าจะให้ศักดิ์สิทธิ์ ต้องให้ผู้กองเจ้าของตำรับเป็นคนนวดทาให้ เอ เห็นจะไม่แคล้วบาทาแน่ฮะไอ้นี่ ถ้างั้นก็ไม่มีใครเหมาะไปกว่านายแหม่มแล้ว ผู้กองสั่งให้ขึงเป็นกระโจมกั้นเอาไว้โดยเฉพาะเถิด นายหญิงจะต้องไม่มีอะไรติดตัวอยู่เลยในขณะนั้น ละพินถอนใจเบาๆคลางออกมาว่า อืมโชคดีนะ ที่เรามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งร่วมทางมาด้วย ไม่งั้นคงขลุกขลักพิลึก ก็จะไม่มีอะไรขลุกขลัก ถ้าไม่มีใครอื่นร่วมอยู่ด้วยอีก นอกจากผู้กองกับนายหญิงเพียงสองคนเท่านั้น และพินจุปากเบาๆฉันสังเกตว่าหมู่นี้ แกชักจะทะลึ่งขึ้นทุกวัน ไกลถึงเนินพระจันทร์ ไกลจุดหมายปลายทาง แง่ทรายมีแต่ความเบิกบานใจ หนักหรือเบาไปบ้าง ผู้กองอย่าถือสาเลยครับ คิดเสียว่าแง่ทรายรักนับถือผู้กองอย่างสุดหัวใจเท่านั้น อย่าลืมสั่งให้พวกนั้นแหวะเอาดีของเลียงผาตัวนั้นออกมาให้แง่ทรายด้วย นายหญิงจะต้องกินดีของมันก่อนที่จะนวดน้ำมัน เขาพยักหน้าตบไหล่แง่ทรายหนักหน่วง แล้วก็เดินไปบงการพวกที่กำลังถลกหนัง จัดการกับเลียงผาตัวนั้นอยู่อย่างรีบด่วน ชั่วไม่นานนัก น้ำมันจากต่อมบางส่วนของสัตว์ชนิดนั้นก็ถูกเคี่ยวอยู่ในหม้อสนามผสมกับรากไม้ ส่งกลิ่นอันฉุนเฉียวไปทั่ว ชนิดที่ใครนั่งอยู่ใต้ทางลมแทบจะทนไม่ไหว แง่ทรายนั่งเฝ้าประจำที่อยู่หน้ากองไฟ ที่เคี่ยวเป็นตัวยานั้น โดยไม่ยอมผละไปไหนทั้งสิ้น เวลาล่วงผ่านไปตามลำดับ ท่ามกลางการเฝ้าดูของทุกคนจนกระทั่งในที่สุด ความมืดก็ย่างกลายเข้ามาพร้อมฝอยของหิมะที่เริ่มโปรยปลาย มันเริ่มตกตั้งแต่เวลาหกโมงเย็น และทวีหนักขึ้นทุกขณะ ปกคลุมไปทั่วขุนเขาน้อยใหญ่รอบด้าน ความหนาวเย็นอันร้ายกาจ ไม่อาจจะก้ำกลายเข้ามาเป็นภัยต่อสิบสองชีวิต ภายในที่กำบังอันอบอุ่นใต้เวิงถ้ำซึ่งมีไอละอุของความร้อนคอยสุมลน ประดุจเตาไฟขนาดใหญ่อังเอาไว้เบื้องล่างนี้ได้ ตัวยาภายในหม้อสนามอันข้นคลัก ถูกยกลงจากกองไฟ แล้วรอจนกระทั่งอุณหภูมิจุดเดือดของมัน คลายลงเหลืออุ่นๆเมื่อนั้นดารินจึงถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยอาการอันงัวเงีย หล่อนพบกับผืนผ้าใบที่ถูกกางกั้นเป็นลักษณะกระโจมผิดแผกไปกว่าทุกครั้ง และเห็นผู้สนิทชิดเชื้อทุกคนแวดล้อมอยู่ใกล้ๆผู้ที่ใกล้ที่สุดในขณะนี้ และกำลังประคองช้อนศีรษะของหล่อนขึ้นมา ก็คือพี่ชายของตัวเอง ในมืออีกข้างหนึ่งถือถ้วยพลาสติก ชูอยู่ตรงหน้า น้อย น้ำเสียงอ่อนโยนเต็มไปด้วยความห่วงใยนั้น แววผ่านโสตประสาทอันลั่นกลิ้งอื้ออึงของหล่อน แข็งใจกินยานี่หน่อยนะ ดื่มให้หมดถ้วยนี่เลย แล้วอาการของน้อยจะหายเป็นปกติพรุ่งนี้ ยา หล่อนอุทาน เปลือกตาหนักอึ้ง พยายามจะเปิดขึ้นมองเพ่งไปรอบๆตัว ในเงาสลัวของแสงไฟ จากกองฟืนที่วับแวมอยู่ ยาอะไร ฉันเองเป็นหมอ แล้วใครจะเอายาอะไรมาให้แก่หมอ โดยที่ตัวฉันเองไม่ได้สั่ง ฟังให้ดีน้อย เสียงหนักแน่นแช่มช้าของใครอีกคนหนึ่งดังแทรกขึ้นมา จำได้ว่าเป็นชายยัน โปรดเชื่อ และปฏิบัติตามพวกเราสักครั้ง นี่มันเป็นยาแบบลูกปลา ที่จะช่วยให้น้อยหายจากอาการที่เป็นอยู่ ได้เร็วกว่าที่น้อยจะรักษาตัวเอง เพื่อว่าพรุ่งนี้ เราจะได้ออกเดินทางกันต่อไปได้ อย่าเพิ่งถามอะไรในขณะนี้ก่อนทั้งสิ้น ขอให้ยอมทำตามที่พวกเราสั่งอย่างเดียวเท่านั้น คนเจ็บนิ่งไปครู่ หล่อนมองอะไรไม่เห็นชัดนัก ในภาวะอันสลึมสลือมึนงงของประสาทที่เหมือนตกอยู่ในความฝันเช่นนี้ ขอให้ฉันรู้สักนิด ใครจัดยานี้ให้ฉัน ละพิน เชษฐากระซิบบอก ดารินพึมพำ ทวนนามนั้นแผ่วเบาด้วยริมฝีปากที่หมุบหมิบ แล้วก็พยักหน้าอย่างว่าง่าย ตกลง แต่บอกให้รู้ว่า ไม่มีหวังหรอก หล่อนเพเยอริมฝีปากออกรับ กับขอบปากแก้วที่เชษฐาป้อนนั้น สัมผัสกับลิ้นครั้งแรก มันเต็มไปด้วยความขมและขื่นจนแทบจะสำลัก แต่ก็กลั้นใจดื่มเข้าไปจนหมดทั้งถ้วยอย่างคนใจเด็ด หล่อนไม่หวังอะไรมากไปกว่า จะทำตามที่ทุกคนต้องการเท่านั้น